สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ดาวพระอังคารค่ะ และดาวพระศุกร์นะคะ ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้นะคะ เป็นดาวคู่มิตรจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ลัคนาราศี และในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดาวพระอังคารนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ เอื้อในเรื่องของความขยันในการหาเงินหาทอง มีความขยันในเรื่องหาโภคทรัพย์สมบัติเข้ามา และก็รวมไปถึงนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของความรักความผูกพันเช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตลอดระยะเวลาประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะคะ ในเมื่อดาวคู่นี้อยู่ในภพสุภะของท่าน ก็จะส่งผลดีแก่ท่านนะคะ ในเรื่องของตัวท่านเองนะคะ และก็รวมไปถึงนะคะ การเงินของท่านด้วยค่ะ และตรงจุดนี้นะคะ คนที่เป็นเพศตรงกันข้าม หรืออาจจะเป็นคนรักของท่าน หรืออาจจะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านไป ทำงานด้วยหรือมี connection ด้วยนะคะ จะช่วยดันช่วยผลักท่านนะคะ ในเรื่องของการเงินไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ และผลักดันให้ท่านมีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในเมื่อดาวคู่นี้นะคะ หมายถึงความขยันในการหาเงินหาทองนะคะ ก็ต้องมุ่งดูที่การงานของท่านด้วยค่ะ การงานของท่านนะคะ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามแล้วนะคะ ดาวการงานของท่านค่ะ โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ แล้วเขาอยู่ตรงนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนปีหกหกค่ะตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ ถ้าในดวงของท่านใดมีดาวพระเสาร์นะคะ โดดเด่นในดวงนะคะ ก็จะทำให้ท่านนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องการงานเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ และช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นั้นนะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีงานนะคะ ที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าต่างๆ รวมไปถึงการ ค้าขายต่างๆนะคะ แต่ในช่วงต้นๆเดือนนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ท่านอาจจะมีปัญหาบ้างพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ จะพูดอะไรออกไปตรึกตรองให้ดีๆ จะพูดอะไรห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ อาจจะมีการนะคะผิดใจกันหรือมีความคิดที่ขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือขัดแย้งกับลูกค้าของท่านก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และในจุดเรื่องของการเงินนี้นะคะ ก็ขอพยากรณ์ต่อไปเลยนะคะ วันที่ สิบสาม ค่ะ ของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวนะคะ บ่งบอกว่าท่านมีเกณฑ์นะคะ จะถูกหวยรวยเบอร์ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภอย่างมหาศาลเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ โชคลาภที่ไหลเข้ามาอย่างเนืองนอง ส่งผลให้ท่านนะคะ ได้เงินก้อนอย่างมากๆเลย เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ และในเมื่อนะคะ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ไม่ได้หมายถึงเรื่องการหาเงินหาทองอย่างเดียว ไม่ใช่การหารายได้เข้ามาอย่างเดียว ท่านก็จะขยันในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพศตรงกันข้ามนะคะ หรือคนรักของท่านนะคะ ช่วยดันช่วยผลักท่านนะคะ เป็นเพื่อนคอยเกื้อกูลให้คำแนะนำคำปรึกษาแก่ท่านเป็นอย่างดีนะคะ เขานะคะจะช่วยท่านนะคะ ในการที่จะผลักดันให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ประสบความสำเร็จในชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องมุ่งเน้นนะคะ ลองสังเกตนะคะ อาจจะเป็นคนรักของท่าน หรืออาจจะเป็นเพศตรงกันข้าม หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนของท่าน รวมไปถึงนะคะ บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านไปทำงานด้วยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับท่านค่ะ และท่านก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ท่านเคารพนับถือ รวมไปถึงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะคะ ถือว่าท่านนะคะ ประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรัก และรวมไปถึงโชคลาภอย่างเนืองนองเลยนะคะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีซิกเซนส์นะคะ คิดอะไรก็มักจะเป็นจริง หรืออาจจะฝันอะไรก็เป็นจริง อย่างที่จีลาบอกตั้งแต่แรกว่าท่านมีเกณฑ์นะคะ จะถูกหวยรวยเบอร์ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ ก็เราเอาตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และท่านผู้ชมก็ต้องฟังคลิปนี้ให้มีสติเช่นเดียวกันนะคะ ว่าไม่ใช่ว่าชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะ จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะ ว่ามีเกณฑ์ตรงจุดนี้หรือเปล่านะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์นะคะ จะมีชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านจะทำอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องการเงิน ความรักและท่านจะมีนะคะ เพศตรงกันข้ามคอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยผลักดันท่านรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความรักความเอ็นดูแก่ท่านนะคะ การงานก็ประสบความสำเร็จค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ เอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ